สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายอนันต์ อริพุทธนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ชั้นปีที่สี่ครับ
ดิฉันนางสาวสริธรหวานสูนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับคณะเทคนิคการแพทย์หรืออาชีพนักเทคนิคการแพทย์นั่นเองครับ
ว่าแต่เทคนิคการแพทย์นะคะมีหลายคนนะคะที่ยังไม่รู้จักและเทคนิคการแพทย์นะคะคืออะไรเหรอคะ
ครับสำหรับเทคนิคการแพทย์นะครับหมายความว่าเป็นวิชาชีพที่กระทำต่อมนุษย์เพื่อให้ได้สิ่งตัวอย่างทางการแพทย์นะครับโดยจะใช้การดำเนินการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการดำเนินการตรวจทดลองวิเคราะห์วิจัย การ ประเมินการและการรายงานผลการทดสอบนะครับ หรือเพื่อการ ประเมินการรักษาการติดตามการรักษาการพยากรณ์โรค การป้องกันโรคหรือเพื่อการประเมินภาวะสุขภาพนั่นเองครับ
ค่ะและสำหรับกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของโรงพยาบาลพัทลุงนะคะมีอะไรกันบ้างเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาคลินิกนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยทั้งหมด เจ็ด กลุ่มงานนะครับ หนึ่งก็คือกลุ่มงานโลหิตวิทยา สอง กลุ่มงานจุลทรรศนศาสตร์ สาม กลุ่มงานเคมีคลินิก สี่ กลุ่มงานภูมิคุ้มกันวิทยา ห้า กลุ่มงานจุลชีววิทยา หก กลุ่มงานธนาคารเลือดและศูนย์บริจาคอวัยวะ และสุดท้ายครับกลุ่มงานผู้ป่วยนอกนะครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินรับชมระบบทำงานภายในของที่นี่กันครับ อ๋อสวัสดีครับคุณจารุวรรณ
นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาไปชมในส่วนของห้องทำงานนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ สำหรับนี่นะคะก็จะเป็นกลุ่มงานโลหิตวิทยาและงานจุลทรรศนศาสตร์ค่ะ
ครับต่อไปนะครับเราก็จะมา นำเสนอของห้องโลหิตวิทยานะครับโดยจะเริ่มจากการรับสิ่งส่งตรวจที่บริเวณนี้นะครับ และจะนำมาสแกนเข้าสู่ระบบครับ ส่วนการทดสอบในห้องปฏิบัติการโลหิตวิทยานะครับก็จะมีการเข้าเครื่อง ซี วี ซี นะครับ สองเครื่อง และจะทำการย้อมสีโดยอัตโนมัตินะครับ หาก ค่า ซี บี ซี ที่ได้เข้าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ เราจะนำไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์เพื่อทำ cell count และ cell diff ต่อไปครับ ครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ใช้ย้อมสีสไลด์หรือย้อมสเมียร์แบบ manual ในกรณีที่เครื่องไม่สามารถย้อมสีได้ครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่ใช้ทดสอบโคแอกกูโลแกรมนั่นเองครับ สำหรับห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องปฏิบัติการจุลทรรศนศาสตร์คลินิกครับ โดยเราจะทำการรับสิ่งส่งตรวจและเช็คอินเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นเราก็จะมาจัดการกับสิ่งส่งตรวจที่บริเวณนี้นะครับ โดย หากเป็นปัสสาวะเราก็จะนำใส่หลอดปั่นครับ และจะนำไปเข้าเครื่องอัตโนมัติ โดยเครื่องเนี่ยจะทำการอ่าน strip อย่างอัตโนมัติและแสดงผลออกมาครับ ครับ และ หากผลที่ได้นะครับ เกิดเฟกหรือมีความผิดปกติ เราก็ต้องนำมาปั่นและนำมาส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์นั่นเองครับ
สำหรับจุดนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่จะทำการรับสิ่งส่งตรวจนะคะ ที่ส่งมาจากแผนก โอ พี ดี หรือวอร์ดต่างๆนะคะ ซึ่งจะส่งผ่านกระสวยมา และเมื่อทำการรับสิ่งส่งตรวจนะคะ จะทำการแยกสิ่งส่งตรวจของแต่ละห้องนะคะ เพื่อนำไปทำการตรวจวิเคราะห์ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มงานเคมีคลินิกค่ะ
สำหรับงานทางด้านเคมีคลินิกนะคะ เริ่มต้นจะเป็นจุดรับสิ่งส่งตรวจ เมื่อทำการรับสิ่งส่งตรวจแล้วนะคะ จะนำไปปั่นเพื่อแยกซีรั่มหรือพลาสมาค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะนำเข้าสู่เครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติ ซึ่งสิ่งส่งตรวจโดยส่วนใหญ่นะคะ จะเก็บมาในหลอดที่มีสารกันเลือดแข็งชนิดเฮปารินค่ะ สำหรับเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัตินี้นะคะ จะสามารถตรวจวิเคราะห์ได้อาทิเช่น บี ยู เอ็น ครีเอตินินค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานทางด้านเคมีคลินิกยังมีการตรวจวิเคราะห์ในส่วนของ blood gas และฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มงานภูมิคุ้มกันวิทยาค่ะ
สำหรับงานทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยานะคะ เริ่มต้นจะเป็นบริเวณสำหรับรับสิ่งส่งตรวจค่ะ สำหรับการตรวจวิเคราะห์ทางห้องภูมิคุ้มกันวิทยานะคะ จะประกอบไปด้วยการตรวจวิเคราะห์หาเชื้อเดงกี ชิคุนคุนย่า ซึ่งจะใช้เครื่องตรวจวิเคราะห์ เอส ดี เอฟ สองสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการตรวจในส่วนของซิฟิลิส รูมาตอยด์แฟกเตอร์ ซึ่งจะทำการตรวจบริเวณนี้ และนอกจากนี้ยังมีการตรวจหาสารเสพติดอย่างเช่น เมทแอมเฟตามีน มอร์ฟีน และ ที เอช ซี ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การตรวจวิเคราะห์อื่นๆ จะทำการตรวจวิเคราะห์โดยเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติ โคบัส อี หกศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะต้องทำการปั่นแยกซีรั่มก่อนนำเข้าเครื่องค่ะ ซึ่งเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัตินี้นะคะ สามารถตรวจได้อาทิเช่น Anti เอช ไอ วี Hepatitis B Surface Antigen
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มงานจุลชีววิทยาค่ะ
ต่อไปครับจะเป็นในการส่วนของแผนกจุลชีววิทยานะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จะมาดูที่ specimen นะครับ ซึ่ง specimen นั้นก็จะมีหลายแบบหนึ่งก็คือ hemoculture stool urine และอื่นๆนะครับ specimen ส่วนใหญ่เราก็จะนำมาลงทะเบียนนะครับ ตามเลขนี้เลย ซึ่งหลังจากเราที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนั้นแล้ว เราก็จะนำไปทำการค้นหาเชื้อโรคนะครับ เริ่มต้นที่ในส่วนนี้นะครับ นี่คือจะเป็นเครื่องในส่วนของพื้นที่ทำงานนะครับ streak บน plate ต่างๆ ซึ่งมีทั้ง stool stool ก็จะ streak บน blood agar ที ซี บี เอส และ เอ็กซ์ แอล ดี นะครับ ต่อไปครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของการ identification bacteria นะครับ โดยจะใช้เครื่องมืออัตโนมัติยี่ห้อ Vitek ทู นะครับ โดยใช้หลักการ broth dilution นะครับ นี่จะเป็นเครื่องบ่ม hemoculture นะครับ หากสีเขียวก็สามารถทิ้งขวด hemoculture ได้ หากสีแดงแสดงว่า positive ซึ่งเราจะต้องมานำทำต่อนะครับ โดยเราทำสไลด์และนำลง blood agar และ chocolate agar นะครับ ซึ่งในอีกเครื่องหนึ่งก็คือ การทำ GeneXpert นะครับ ซึ่งจะเป็นการหาเชื้อของ ที บี นะครับ และนี่ก็คือจะเป็นเครื่องในการทำ ที บี นะครับ จะเป็น Business Class สาม นะครับ ที่สามารถฉายแสง ยู วี ฆ่าเชื้อได้ ซึ่งจะป้องกันการแพร่เชื้อจากผู้ทำงานโดยตรง
ค่ะ และนี่นะคะจะเป็นงานธนาคารเลือดและศูนย์รับบริจาคอวัยวะนะคะ อย่างแรกในงานของธนาคารเลือดนะคะก็คืองานบริการรับบริจาคโลหิตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของการกรอกประวัติ การกรอกข้อมูลก่อนการบริจาคโลหิตค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนคัดกรองกับเจ้าหน้าที่นะคะ โดยจะทำการตรวจกรุ๊ปเลือด วัดความดันก่อนการรับบริจาคโลหิตค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นห้องที่รับบริจาคโลหิตค่ะเมื่อเราได้เลือดจากผู้บริจาคมาแล้วนะคะ เราจะนำมาแยกส่วนประกอบของเลือดในห้อง blood component นั่นเองค่ะ ซึ่งในห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่แยกส่วนประกอบของเลือดนั่นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของเครื่องปั่นเลือดนั่นเองค่ะและถัดมานะคะจะเป็นเครื่องแยกส่วนประกอบของเลือดนะคะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะจะใช้แยกสำหรับถุงควอตซ์ค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของตู้เก็บส่วนประกอบของเลือดนั่นเองค่ะ โดยจะแยกเป็นตู้ที่รอผลจากการตรวจเชื้อทางสภากาชาดนั่นเองค่ะ และก็เมื่อผลตรวจเชื้อมาแล้วนะคะ เราจะเลือกเลือดที่ปราศจากเชื้อนะคะ มาเก็บไว้เลือดที่มีการติดเชื้อนะคะ จะนำไปทำลายค่ะ และตู้นี้นะคะจะเป็นตู้สำหรับ การเก็บเลือดที่พร้อมใช้ค่ะ และถัดมานะคะ ตู้นี้นะคะจะเป็นตู้ในการเก็บ platelet ค่ะ เมื่อเลือดที่ผ่าน การตรวจหาเชื้อแล้วนะคะ เราจะนำเลือดนะคะมาเก็บไว้ใช้นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของการเก็บ Fresh Frozen Plasma นั่นเองค่ะ ค่ะถัดมานะคะ ก็จะเป็นตู้นะคะในการเก็บเก็บเลือดพร้อมจ่ายค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนรับสิ่งส่งตรวจนะคะ และเป็นบริเวณที่ทำการจ่ายเลือดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะช่องทางนี้นะคะ เราจะทำการจ่ายเลือดและรับเลือดผ่านทางตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะ จุดบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดการลงทะเบียน และดูว่าผลการตรวจนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ เมื่อเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเลือดนะคะมาปั่นค่ะ เมื่อทำการปั่นแล้วนะคะ เราจะนำมาทำการตรวจกรุ๊ปเลือด แล้วก็การตรวจ screening นั่นเองค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ทำขั้นตอนกระบวนการ Analysis ก่อนการจ่ายเลือดค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของการตรวจ screening เบื้องต้นนะคะ กับเครื่องอัตโนมัตินั่นเองค่ะ